สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะคะ วันนี้เราจะชวนไปสำรวจวัดแห่งหนึ่งในเชียงใหม่ คือแบบน่าสนใจมากๆ วัดชัยมงคลค่ะ อยู่ริมแม่น้ำปิงเลย
ครับผม วัดนี้สวยบรรยากาศดีมากจริง
ใช่ค่ะ หลายคนอาจจะแค่เคยผ่านไป แต่เบื้องหลังนี้สิคะ มีเรื่องราวเยอะมาก ทั้งชื่อเดิมที่เป็นภาษามอญเอ่อแล้วก็มีการปรับตัวครั้งสำคัญ อย่างเรื่องการแลกที่ดินกับสถานกงสุลฝรั่งเศส อันนี้คือที่เราจะมาลงลึกกันวันนี้ค่ะ
ๆ น่าสนใจครับ
ข้อมูลหลักๆ ที่เราดูกันมาก็จากคลิปวิดีโอช่อง Where is What What นะคะ เขาพาชมวัดนี้เลย เป้าหมายเราก็คืออยากจะทำความเข้าใจประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะเอ่อความเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมมอญแล้วก็การปรับตัวของวัดนี้ผ่านยุคสมัยต่างๆ ค่ะ
ครับผม ชัดเจนครับ
เริ่มจากที่ตั้งก่อนเลยนะคะ วัดอยู่ถนนเจริญประเทศในตัวเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ แต่ชื่อเดิมนี่สิคะ ไม่ใช่วัดชัยมงคล
อ๋อเหรอครับ
แต่เป็นวัดมอญชื่อวัดมะเริง หรือบางทีก็มะรงค่ะ แปลว่ารุ่งแจ้งหรือรุ่งอรุณอะไรแบบนั้น
โอ้มาเรื่อง
ค่ะ เขาว่ากันว่าเก่าแก่กว่า หกร้อย ปีแล้ว แต่เอ่อยังไม่มีหลักฐานปีสร้างที่มันแน่ชัดนะคะ แค่ชื่อเดิมนี่ก็บอกอะไรเยอะเลยเนาะ
ใช่เลยครับ ชื่อวัดมาเรื่องนี่สำคัญมากเลยนะ มันชี้ให้เห็นถึงอิทธิพลของชาวมอญในยุคแรก ๆ ของพื้นที่แถวนี้เลยครับ บ่งบอกความเป็นมาของชุมชนตรงนั้นได้ดีมาก
โอ้โหแล้วชื่อก็ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ มีเปลี่ยนอีกเป็นวัดอุปเพงหรืออุปปภอด้วยค่ะ
อุปเพง อุปปภอืม
ค่ะ ก่อนที่ในสมัยรัชกาลที่ ห้า พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ท่านจะประทานชื่อใหม่ให้เป็นวัดชัยมงคลที่เราคุ้นๆกันทุกวันนี้ แสดงว่าวัดนี้ก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ ผ่านการเปลี่ยนแปลงมาเยอะ
แล้วบางทีคนก็เรียกติดปากว่า วัดชัยมงคลริมปิงด้วย เพราะว่าตรงนั้นเคยเป็นเหมือนท่าเรือเสด็จของเจ้านายฝ่ายเหนือเวลาจะล่องเรือไปกรุงเทพนะคะ
อ๋อ ครับผม การเปลี่ยนชื่อในสมัยรัชกาลที่ ห้า นี่มีความหมายเหมือนกันนะครับ คือมันไม่ใช่แค่การตั้งชื่อใหม่เฉยๆ แต่มันสะท้อนภาพการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในยุคนั้นด้วย การรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลางที่กรุงเทพ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นการปรับตัวของทางวัดเองด้วยครับ ที่แบบสร้างความเชื่อมโยงกับทางราชสำนักส่วนกลางทำให้สถานะความสำคัญของวัดมันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัย
เข้าใจเลยค่ะ นอกจากการปรับเรื่องชื่อให้เข้ากับยุคแล้วนะคะ วัดยังต้องปรับตัวกับอ่าสภาพแวดล้อมครั้งใหญ่ด้วย เรื่องนี้พีคมากคือเรื่องการแลกที่ดินกับสถานกงสุลฝรั่งเศสค่ะ
อ๋อ เรื่องนี้ผมเคยได้ยินมาบ้าง น่าสนใจครับ
ใช่ไหมคะ คือเดิมเนี่ยที่ดินวัดเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลย แต่ว่าโดนแม่น้ำปิงกัดเซาะไปเรื่อยๆ จนทางเข้าออกวัดเนี่ยลำบากมาก
อืม น้ำซ้อนนี่เป็นปัญหาใหญ่ของพื้นที่ริมน้ำเลยนะครับ
จริงค่ะ ทีนี้ครูบาดวงแก้วซึ่งเป็นอดีตเจ้าอาวาส ท่านมองการไกลมาก ท่านก็เลยไปเจรจากับทางฝรั่งเศส ซึ่งสถานกงสุลเขาอยู่ติดกันเลย ขอแลกที่ดินกัน
โอ้โห เจรจากับฝรั่งเศสโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ ผลคือทั้งวัดแล้วก็สถานกงสุลต่างก็ได้ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสทั้งคู่เลย win-win ค่ะ คือเรื่องนี้น่าทึ่งนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าพระสงฆ์ในยุคนั้น จะสามารถไปเจรจาโดยตรงกับเอิ่มมหาอำนาจตะวันตกได้แบบนี้
ถูกต้องครับ อันนี้เป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจมากนะ คือมันเป็นการเมืองระดับจุลภาคเลย ที่สถาบันศาสนาท้องถิ่นต้องปรับตัว ต้องต่อรองโดยตรงกับมหาอำนาจตะวันตก ในยุคที่แบบว่าล่าอาณานิคมกำลังเข้มข้น เพื่อความอยู่รอดแล้วก็ความสะดวกในการใช้พื้นที่ของวัดเอง
ค่ะ
มันแสดงถึงวิสัยทัศน์ การปรับตัวที่แบบสุดยอดมากครับ ซึ่งก็ส่งผลต่อรูปร่างของวัดมาจนถึงทุกวันนี้เลย
แล้วตอนที่ปรับพื้นที่ครั้งนั้นนะคะ ท่านก็ย้ายเจดีย์องค์เก่าที่เดิมมันอยู่ติดรั้วกงสุลเลยนะคะ ย้ายมาสร้างใหม่ในตำแหน่งปัจจุบันด้วย
ครับ ย้ายเจดีย์เลย
ที่สำคัญคือเจดีย์องค์ใหม่ที่สร้างขึ้นเนี่ยก็ยังคงสร้างเป็นทรงมอญหรือที่เรียกว่าทรงเมง เป็นการตอกย้ำรากเหง้าเดิมอัตลักษณ์เดิมของวัดเอาไว้ไม่ให้หายไป
ใช่ครับ ถ้ามองในแง่สถาปัตยกรรม นอกเหนือจากเจดีย์ทรงมอญที่เห็นชัดๆ แล้วเนี่ย อุโบสถหลังปัจจุบันซึ่งจริงๆ เขาสร้างรวมวิหารไว้ในหลังเดียวกันเลย ก็มีเรื่องราวการปรับตัวเหมือนกัน
เอ้าเหรอคะ ยังไงคะ
คือเดิมอุโบสถจริง ๆ อยู่ริมน้ำเลยครับ แต่ว่าเสียหายโดนซุงชนตอนหน้าน้ำหลาก
โอ้โห แรงขนาดนั้นเลย
ครับ ครูบาดวงแก้วท่านก็เลยย้ายมาสร้างใหม่ในตำแหน่งปัจจุบัน ซึ่งก็ได้พระราชทานวิสุงคามสีมา คือเขตที่ดินสำหรับสร้างอุโบสถเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด แล้วก็มีการผูกพัทธสีมากำหนดเขตทำสังฆกรรมปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ
อ๋อ คือย้ายหนีน้ำท่วมแล้วก็สร้างใหม่ให้มั่นคงขึ้น
ประมาณนั้นครับ แล้วภายในวิหารเนี่ยก็มีสิ่งสำคัญอย่างพระประธานพระพุทธชัยมงคล เป็นปางมารวิชัยก่ออิฐถือปูน ลงรักปิดทองสวยงามมากครับ แล้วก็มีธรรมสารไม้แกะสลักเป็นรูปนาคเจ็ดเศียร อันนี้สร้างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ก็เก่าแก่น่าชมมาก
สวยจริงๆ ค่ะ เคยเห็นรูปอยู่
แล้วก็มีอีกองค์หนึ่งที่น่าสนใจคือพระพุทธรูปไม้สักเก่าแก่เป็นปางเปิดโลก อายุราวๆห้าร้อยปีได้ครับ ได้มาจากวัดกิตติ
โห ห้าร้อย ปีเก่าแก่มากจริงๆ ค่ะ ทั้งหมดนี้ยิ่งตอกย้ำเลยนะคะว่ารากฐานวัฒนธรรมมอญของวัดนี้มันชัดเจนมาก ปัจจุบันวัดก็ยังอยู่ในชุมชนที่เรียกว่าเมงจันกาบ คำว่าเมงก็คือมอญนั่นแหละค่ะ
ครับผมชุมชนเหม่ง
ซึ่งอิทธิพลมอญในเชียงใหม่เนี่ยก็มาจากทั้งการอพยพเข้ามาโดยตรง แล้วก็เอ่อการที่ล้านนาเคยอยู่ใต้การปกครองของพม่า ซึ่งพม่าเองก็รับวัฒนธรรมมอญมาอีกทอดหนึ่ง แม้กระทั่งตัวอักษรมอญอักษรล้านนาก็พัฒนามาจากอักษรมอญเหมือนกัน
ใช่ครับ ร่องรอยพวกนี้ยังเห็นชัดอยู่ในชื่อสถานที่ต่างๆ ในล้านนานะครับ เช่น พวกบ้านเมง บ้านร้องเมง หรือบ้านสันนเมงอะไรพวกนี้ สะท้อนถึงการตั้งถิ่นฐานของชาวมอญหรือเมงในอดีต
จริงด้วยค่ะ มีชื่อเมงอยู่เยอะเลย
ครับ ซึ่งชาวมอญเขามักจะตั้งถิ่นฐานตามที่ราบลุ่มแม่น้ำปิง จนมีคำเรียกแม่น้ำปิงในภาษามอญเก่าๆว่า แม่ระมิง หรือแม่น้ำของชาวเหม็งนั่นเองครับ
อ๋อ แม่ระมิงคือแม่น้ำของชาวเมง เพิ่งรู้เลยค่ะเนี่ย
ครับผม โดยสรุปแล้วเนี่ยวัดชัยมงคลจึงไม่ใช่แค่เอ่อศาสนสถานที่สวยงามริมน้ำปิงเท่านั้น แต่เป็นเหมือนจุดบรรจบของประวัติศาสตร์เลยนะ ที่มันแสดงให้เห็นการปรับตัวของชุมชน ของสถาบันศาสนาต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ทั้งทางธรรมชาติอย่างเรื่องแม่น้ำ การเมืองที่เปลี่ยนแปลง และก็ยังรักษาอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมมอญอันเก่าแก่ไว้ได้
ค่ะ เป็นเหมือนบันทึกที่มีชีวิตเลยนะคะ
ใช่ครับ เมื่อเรื่องราวของวัดนี้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงต่างๆ เนี่ย ทั้งจากธรรมชาติ การเมือง หรือวัฒนธรรม มันสามารถสลักร่องรอยลงบนพื้นที่ได้อย่างไร ก็น่าคิดต่อนะครับว่า มีการเปลี่ยนแปลงทำนองเดียวกันนี้ เกิดขึ้นที่ไหนอีกบ้างรอบๆตัวเรา ที่อาจจะยังมีเรื่องราวเบื้องหลังของการปรับตัวเหล่านั้นซ่อนอยู่ รอให้เราไปค้นพบ ไปทำความเข้าใจกันต่อ